สบายดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังซีเดินทางไปวัดเนาะ ไปวัดอันเดอร์กรด
วัดธงธาตุ
วัดธงธาตุอ่ะ
แม่นไหม เพราะว่าได้ยินชื่อเสียงมาโดนละแล้วก็คนอยู่ที่นครหลวงนิยมกันไปแบบไปกราบไปไหว้ไปขอพรเป็นวัดที่อยู่แคมป์ของเนาะ
เออ
น่าจะอยู่แถวบ้านฮอมน้องรถกับบ่แน่ใจเพราะว่าน้องรถก็บ่เคยไปเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เราจะพากันไปเฮ็ดบุญก่อนกลับล้องชานเนาะทุกคน
เห็นอยู่อัน
เห็นเขาจะเอาลงเฟซ
เออเห็นเพิ่นเอาลงเฟซหั้นนะเดี๋ยว
เห็นมีแบบรูปปั้นพญานาคอหย่างสักอย่างนี่แหละ
เออ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิเป็นแนวใดแล้วก็คลิปนี้ก็คือใส่กล้อง GoPro เก้าถ่ายแล้วเด้อทุกคน
ใส่กล้องไหม
ใส่กล้องไม้ถ่ายคลิปแรก คลิปแรกไปเฮ็ดบุญซะ เผื่อชีวิตจะได้มีอะไรดีๆ ตอนนี้มาฮอดแล้วเด้อทุกคน
อ้าวัดคักขนาดเนาะ
ว้า เออ งามขนาด
แต่ว่าคนหลายหลายทุกคน คนที่นิยมกันมาขนาดเลย แล้วก็มากราบไหว้ขอพรเนาะทุกคน
เออ
อืม อันนี้น่าจะเป็นแบบองค์พระเจดีย์เนาะ อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันว่าเอิ้นอิหยังเนาะ
อืม
เออที่มา
เดี๋ยวเราสิไปซื้ออัน
ที่มาของธาตุหั้นจะเป็นธาตุคู่กับพระธาตุหลวง
เออแม่นหวะ
เออ
อืม ที่มาของเพิ่นเนาะ ตัวนี้จะเป็นเกศเพิ่น
เพิ่นเอิ้นธาตุอิหยังอันนี้
วัดธงธาตุ เออวัดธงธาตุ
เออ
วัดธงธาตุคุ้มบ้านหอมใต้
อืม
ไปเบิ่งนำแม่บ่ หรือว่าสิให้แม่เอาลงไปส่งหลวงปู่ก็ได้เด้
เออ เดี๋ยวเราเลาะเบิ่งก่อนเด้อ
เออ ๆ เลาะเบิ่งบ่เป็นหยัง
เลย
แล้วก็สั่งนำแม่ เออ เลาะเบิ่งเลาะถ่ายเบิ่งซะก่อน
โดย <laughs>
เออ ส่งให้หมู่เบิ่งเนาะ
โดย
อยู่นอกพุ่นสิมีหมากเบงหมากอิหยังขาย
อืม เดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งอยู่ทางนอกก่อนเนาะ แล้วเราจึงสิพาทุกคนลงไปแถวของลุ่มๆเนาะ
แม่ แซ่บเด้อ
ได้เขาบ่ลงกันจัง ขึ้นไปถ่ายห้านดอกไม้มันค่อยงามเนาะ
โดย
มีของกินมีอิหยังขาย
เพิ่นนั่นตั้งโดนแล้ววะวัดนี้นะ
อัน มันได้สองชั่วคนแล้วนะ
โอ้
แต่กี้จะอยู่ริมทาง อันนี้เป็นจะเป็นวัดธง
อืม
มันจะอยู่กลางคลองพู้นเดะ ท่าเพเข้ามา
โอ้
แต่ว่ามันเป็นตลิ่งเจือนแล้วจึงค่อยมาอยู่ แต่กี้หั้นเป็นท่าเพ มันเป็นวัดแคมของ
อืม
สองสองชั่วคนล่ะพ่อตู้เฮาแต่พ่อแต่แม่ของพ่อตู้เหง้าเฮาพู้นนะ
เออ โดนแล้วเนาะ
แม่นเฮาตั้งเป็นวัดดึกดำบรรพ์เลยบ่ได้เป็นวัดตั้งเองเดะ
อืม
เออก็ร้านแม่อยู่ร้านที่สามเด้อไปเบิ่งก่อน
เอออยู่ฝากนั้นพุ่นหวะ
มักเบิ่งแล้วก็ แม่นอยู่ขายที่แต่ว่าเพิ่นหมุนเวียนแม่ค้าให้มันได้ทั่วถึงเนาะ
อืม อืม
เพราะว่าบ่ให้ได้ขายร้านใดร้านหนึ่งให้ได้ขายนำกัน
อืม
มีปลา มีนก
จะมีแบบเครื่องแบบถวายไว้แล้วก็แบบมีแบบมันจะจัดเป็นชุดให้เลยทุกคน
ให้ไปปล่อย เออแม่นแล้วก็
นี่จะมีแบบปลามีกบมีอิหยังเลย
หัวอาหาร
มีอยู่เทิงก็
ผู้มีเต่าเด้อืมเป็นพวกเต่าปลาฟ้า
เทิงเพิ่นเด้อร้านแม่เด้อร้านที่สามเด้อ
โดย มีหอยแน่
เออ
อันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาไผอยากปล่อยอิหยังอันนี้ก็จะมีแบบอันนี้เลยจะมีแบบเครื่องไว้แบบบางคนเขาจะเอามาขอพรเนาะขอแบบเออ
คน
สมหวังปรารถนาแล้วเพิ่นก็แบบจะมาเอาชุดเครื่องอันนี้ไปโดย
นี่เลยแหละ เออเรื่องเดี๋ยวถ่ายเอาเนาะให้เพิ่นเบิ่ง
นี่ทุกคน
มีป่ามี
ว้า
อืม
เออ อันนี้เป็นเครื่องที่เรา
อืม
จะเอาไปปล่อย
อันนี้แบบ
เออมีป่ามีเต่ามีนกมีมีองค์ปู่นาค
อืม อันนี้เป็นชุดอันไหนชุดถวายบ่หรือว่าชุดอิหยังอืม
สูตรอันสูตรเปิดทรัพย์รับโชคขอทรัพย์ขอโชคนำปู่เพราะว่าปู่เพิ่นมาเกิดเป็น
อืม
บาดาลนะวังบาดาลคือจั่งว่าเรามาทำมาหากินค้าขายธุรกิจการงานก็จะมาบามาบน
อันนี้ได้เป็นชุดอันไหนอันนี้
สูตรใส่ตาใส่นาคมาเอาองค์นาคมาเฮาไปแถมอันขันห้าพร้อมอืม
เออ เราก็บ่เคยมาบ่รู้ว่าอันนี้เด้อันชุดองค์นาคนี่เพิ่นเอาไป
เออ ไปถวาย
ถวาย
ไปถวาย
แบบ
ไปลอยติ
เราจะไปขอพรเสริมบารมี
เออ
เต้าอีหยังนี่
อันเต่าแท้ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเต่าประปา
อืม เอออันนี้มันเต้าอันนั้นปลาฟ้า
ตัวนี้จะเป็นเต่า
โตเท่าไหร่
แสนซาว
อืม
โต
เออ
แล้วมันเป็นเตาน้ำหรือเตาบก
อันตัวนี้เต่าทั้งเครื่องบกเครื่องน้ำตัวนี้จะเป็นเต่าน้ำเลย
เต้านำเอออันนี้ปลาฟ้า
ตัวนี้ จะอยู่น้ำโลกเลย
เออ
เราซื้ออันแบบไป
ป้าบ่เอาบ่ล่ะ
อืมต้องสิบก็ได้ที่ทำอันนี้ได้ใช่เลยไม่เลยว่ะ
อ้าว อืม
อุ้ยลง
ลูกสาวนี่เอาตัวใด
ว่าอ่านเกิดคนเดียวกัน
ป่าบ่ออกว่ะ
ปล่อย บ่เอาป่าเต้าปู่เขาสุกก็ละเฮาปล่อยเป็นบริวารปู่เฮา
เปล่าวะ ย่าแหละบ่ปล่อย
เอาบ่ สิบพันนี่เลยเด้
มาสนุกจะไปไหม
ย่าบ่ปล่อยก็ได้เอาแต่อันนี้
ตอนนี้เราซื้อได้แล้วเนาะ
แม่นอันนี้ไปซื้อ
อีกกระต้าหันแม่นเพิ่นสิเอาไปส่งให้
มันจะมีแบบปล่อยหอยปล่อยอีหยังหลายๆอย่างแต่ว่า
เออ
อันเราเอาแต่อันนี้ไปถวายเอาก็ได้ อ้าแบบว่าอันเขาเจ้ามาขายเครื่องนี่ได้แท้หลายว่ะทุกคน
อืมกำลังสร้างก็มี
แม่นเป็นวัดที่โด่งดังดังค่ะ มันจะมีแบบตำนานอีหยังสักอย่างนี่แหละแต่น้องรถก็ยังบ่ทันได้อันแบบเบิ่งบ่ทันได้ศึกษาเนี่ย
คนหลายเด้อทุกคน
แม่นขายฮอดผัก
เออ
<laughs> ขายทุกอย่างอืมนี่เป็นบรรยากาศคนหลายอีหลีเด้อ
เออ
แต่เราก็ป้องกันมาตรการโควิดอยู่เนาะนี่มันกล้วยไข่ของแท้นะนี่
ฮะ
เฮ็ดมาแล้วซื้อ
เออ
เออออกมาแล้วไปซื้อ อืมค่ะ
<laughs>
อืมทุกคนฟังไทยเนี่ย
ฮะนะ
อืม
ป้า <laughs> อยู่เป็นวัดที่อยู่แคมป์ของ
ไกลๆหนึ่ง แม่น
ริมโขง
<laughs> ได้แล้ว
นี่ทุกคน
อืม ลอยลอยอันองค์พญานาคก่อนเนาะทุกคน
ลอยอันนี้บูชาปู่
แล้วเราจึงสิมาเลาะถ่ายบริเวณวัดแล้วก็ถามเรื่องราวของวัดนี้ให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะทุกคน
แม่น
เดี๋ยวเราสิลงไปพู้นเนาะนี่ทุกคนเห็นสังเกตบ่รูปปั้นของอันองค์พญานาคเพิ่นจะมีอยู่ทั้งสองฟากเลย
ทางลง แม่น
คือชื่อวัดนี้เป็นวัดอันธงธาตุเนาะแต่ว่าอันที่เป็นปู่นี่เพิ่นเอิ้นปู่ศรีสุทโธแล้วก็ปู่ศรีสัตนาคเนาะทุกคน
เออ
นี่ทุกคนอันนี้ก็บ่อน
มืดขนาดเลย
ทางลงไปเพราะว่าแสงมันสะท้อนมาทางนี้เด้
แม่น
โอ้แบบ
โอ
งามขนาดเลย้เนาะ
ทุกคน ตัวนั้นสิเป็นทางนั้นก็จะเป็นทางฝั่งไทย
แม่นแบบใกล้กันแฮง
ป้า นี่ก็คือทางลงของเพิ่นเนาะ
ถ้าเวลาน้ำขึ้นหั้นน่ะจนเกือบฮอดพี่ก็
เออ อัน อันเพิ่นมานะคะแม่นอยู่นี่หวะ
อืม อันตอนที่เราแดดตอนนั้นน่ะเพราะตอนนี้แดดร้อนแรงมากเลย
เออ
เพราะว่าประมาณหนึ่งโมงเนาะ
แบบเครื่องหัน เครื่องค่ายถวายหันมีหลายแห่งทุกคน
แม่นมีหลายอย่างมีแบบอันนั่นนี่มีแบบเป็นองค์แบบนี้แด่เนาะ
เออ แม่น แต่ว่าเราซัด เราก็
แล้วแต่เราศรัทธา
เลอันเฮ็ดเท่าที่เราเฮ็ดได้เนาะ
อืม
นี่ เดี๋ยวเลี้ยวขึ้นไปก็สิประมาณนี้เลยทุกคน
แม่น งามๆทุกคน เดี๋ยวได้สิไปยืน
เออ เออ ยืนไหม
สิแคปเอาถ่ายรูปนิดนึงเห็นนะ
เออ ไป เพิ่นกำลังสร้างไปเรื่อยๆ อู้ อยู่หั้นก็มีทางลงเนาะ
อืมเออมีซอง
ทางนั้นก็มีทางลง
เออ อันนั้นแต่ว่าบ่ฮอดน้ำเด้
เออ เออ อยู่นี่สิฮอดน้ำเลย
โอ้อยู่นี่จะมีแบบอัน หัวอาหารปลาถุงละห้าพัน อันนี้จะเป็นแบบตู้ปัจจัยแบบใครมาแล้วก็ป้อนใส่ได้เลย
เออไป
เดี๋ยวเราไปลอยอันนี้ก่อนเนาะอู้นี่ปลาที่เพิ่นปล่อยมันจะมาอยู่นี่ดิ
เออ นี่
อืม
ก็บ่ได้ไปสิได้เด้
เออ
แบบว่าอันเฮาก็มาเกลือเด้เนาะ
อืม
นี่ป่าที่เพิ่นปล่อยเห็นบ่ฮู้อยู่กองมันสิเห็นบ่ แต่ว่าตัวจริงเห็น
ป้าปลาบุบุตกง่ายๆแล้วนะนะ
สิเด้อ
นะ
เออ
ฟากนั้นก็เป็นฝั่งไทยนะทุกคน
ใกล้ๆกันนึงทุกคน มีอีกวัดหนึ่งขณะที่แบบเอิญใส่กันเลยกันเลย
วัดอันบ่อนเฮาไปหั้นเด้วัดอันวัดอันวัดธรรมพระหั้นเด้แห่งไกลอันนั้นนะ
ลาวกับไทยขนาดเออ อืม
เดี๋ยวเราจะมาอันนี้ก่อนเนาะ นี่ไปขอให้สมหวังปรารถนาเด้อเอาเอา
อุ้ย
เออ
อ้อมก็นี่
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง
เพราะว่านักด้านเดียวเลย
เออย่าและปล่อยไปเลย เอออันนี้หรือว่าเพิ่นบ่ได้มาลอยมา
เอาบางบางคนเพิ่นก็ลอยแล้วบ่เออเอาอันนี้ออกติ
เอ้ย ที่ใดเออแม่นั่นแหละ เออ
ออกก็คือเก่าย่าเนาะ
เออย่าเลยไป อืมไปเลย อ่าเพราะมันนักด้านเดียวดิ
ตอนนี้เราก็ถวายเฮ็ดบุญเรียบร้อยแล้วเด้อทุกคน บรรยากาศภายในวัดก็ร่มรื่นดีขนาด
แม่นเพราะว่าแคมป์คลองเลย
แม่น
แบบติดแคมป์คลองฝั่งนั้นก็เป็นฝั่งไทยแบบเอิ้นกันก็ได้ยินนะอย่างเงี้ย
ได้ยินแท้
จะเป็นดอนเนาะแต่บ่ฮู้ว่าถึงจังหวัดใดน่าจะเป็นจังหวัดหนองคาย
อืม คนกา
อ้าแถวพูนแห่งไกล
เออ
บอนโคค่ะ
เนาะ ขนาดน้ำยังบ่ลงดีได้นี่
อืม
ปีนี้น้ำบ่ค่อยแห้ง
กว้างเนาะวัดนี้เนาะ
กวางเอ้ย
ถ้าแบบลมเย็นขนาดทุกคน นี่ก็จะเป็นทางลงอีก อันนี้เพิ่นน่าจะอันสร้างอันรูปพญานาคอีกเนาะ
เออ
รูปปั้นพญานาค
อันนี้ยังเฮ็ดบ่แล้วเบิ่ง
อืม คนคนมาแบบถวายหลายแห่งทุกคน
แม่น
จะมีแบบปล่อยปลาปล่อยหยัง
วัดอยู่เวียงนี่ค่อนข้างโด่งดังเลย
วัดนี้ที่โด่งดัง หากก็โด่งดังช่วงหนึ่งนั้นแบบคนมาขอพรแล้วก็แบบสมหวังปรารถนานะทุกคนก็เลยว่า ก็แบบคนก็ฮู้ๆต่อๆกันมาเนาะวัดนี้ก็อยู่วัดอันอยู่บ้านนั่นอิหยังวะ
อืม
ห้องธาตุวะ
จัก
ลืมละเดี๋ยวออกไปแล้วสิอ่านอีกเนาะลืม <laughs> อยู่ทางไหนก็จะมีบ่อนถวาย แบบธูปเทียนแบบดอกไม้แล้วอยู่ข้างนอกก็จะมีบ่อนขายดอกไม้ให้เรามา
เออสิเริ่มมีขายตั้งแต่ต้นทางพู้นน่ะ
แม่นที่สำคัญอันอยู่อยู่บ้านฮ่มธาตุนี่นะจะมีชื่อเสียงก็คือ ข้าวปุ้นแจ่วขิงเด้อทุกคนถ้าแม่นไผมาแล้วได้มาลองแม่น
แม่นวะ เออ
อยู่ทางเขามันก็เห็นนะ
เออ
แม่นไผแม่นไผอยากมากราบไหว้หรือว่าอยากมาเที่ยวก็มาลองกินข้าวปุ้นแจ่วขิงได้เนาะก็เป็นแบบอีกหนึ่งอย่างที่เป็นเสน่ห์ของบ้านธาตุทุ่งเนาะ อยากจะไปเลาะอยู่ข้างนอก ซื้อน้ำกันฮ้อนแหงเอาน้ำยัง
เอา เอาไปหวานแล้ว
น้ำอะไรเต้าหู้เต้ากล้วย
อยากกินอันนี้อันนี้อันนี้ <laughs> แต่ที่กินอันนี้
นะ เอาอันนี้เอา
หมอน้อยบ่ลูก
เอาอันนี้จอกหนึ่งแล้วก็อันนี้จอกหนึ่ง
ฮ้อน
เอาตัวใดก็ลูก
ตัวนี้ อันนี้บ่เอาวะ
บ่สบกิน อันนี้บ่หวานปานใดเด้อ
หวานบ่น้ำหวานอ่ะ
เอาธรรมดา
จอกห้าพันวะ
บ่เชื่อมากล้วยไข่
ซื้อแล้วบ่ไปท่าเบิ่งก่อนเขาเจ้าขายกันจังเลยคนหลายบ่ช่วงนี้นะ
หลายแล้ว
อืม
โควิดอันเริ่มจางแล้วเด้เพิ่นก็เริ่มให้คน
อืม
เปิด
ตอนโควิดเพิ่นปิดว่ะ
แม่น
เออ
มันเปิ้ลอยู่
เพิ่นหากะเปิดให้เข้าเนาะ
มันหาก็เริ่มมาขายได้ประมาณสองเดือนนี่
คนก็ โอ้โควิดมันก็ปิดคือกันเนาะเพราะว่าป้องกันโควิดเด้ทุกคน คนก็หลายเด้โอ้ปกติแฮ่งหลายกว่านี้ปกติคือ
เออนี่ยังช่วงโควิดเด้
อืมตอนนั้นช่วงอันบ่ทันมีโควิดหั้นนะหลายแท้หลายว่าเออจะมีขายอันนี้แด่ทุกคนขายรูปแบบพระพุทธเจ้า อันนี้แล้วแต่อันผู้ใดศรัทธาผู้ใดเพิ่นก็อันซื้อเนาะฮะ
สี่สิบพัน
สี่สิบเออมันเกิดวันแต่ก็
เป็นใบใบซาวพันเด้
วันจันทร์เนาะเออนี่
เป็นใบก็มีใส่กล่องก็ได้ใบซาว
อืมไป
หวานกรอบแซ่บได้
กระทันมาหันป้าคือหน่วยใหญ่แท้
หวานกรอบดี
นี่ลองทำอันนี้วี่เท่าไหร่
สิบพันกีบเอารถเลือกเอารถให้
อ่า ลดก็บ่ได้ว่ะ
ปกติก็ขายสิบสอง
แพง
เอาวะ
เออขายสองหวีเศร้าห้าถ้ามันนี้ก็ต้อง
อืม
เอาตัว
รุดให้น้องก็จะขายแฮกมันให้
พกก็บ่ได้ว่ะ
หกบ่ได้เดี๋ยวจะชิมมันหวีใหญ่เลือกเอา
ตัวนี้
เออสุกๆเพียนี่มันหวานแซ่บ
มีแปดพันซะเอาสองอัน
งาม
เนาะได้แหละ
เอ้ยรุดแล้วอีหล่าแตะหวีน้อยๆนี่เอ้ยยังให้ได้อยู่แต่ตัวนี้มันหวีใหญ่เด้เห็นบ่เอ้ยเรียนมานี่เด้
อันนี้คือว่าเป็นตะแพงแท้
เออสุกเพียมันก็หวานคือกัน
อืม
ตัวน้อยนี่ก็รุดให้ตัวได้อยู่นี่
เอานี่เนาะ
เอออันนี้มันหวีใหญ่ดิ
มา เท่าไหร่เกาะ
สิบพัน
สิบพันนะ
ด้วย
อันนี้ดิ
อันนี้
ไปใช่ดิ
โอเค
นี่ได้ได้ได้มาวัด <laughs> เบิ่งคนมาวัดทุกคน
มาว่าเอาอันนี้
ได้มากล้วย
อยากกินน้ำเด้
อืมมากล้วย
แล้วก็มะกล้วยนี่ซอกซื้อยากอยู่นอกน้ำกล้วยไข่
มากล้วยไข่แซ่บ
มีขายแต่อยู่วัดเราก็เลยมาซื้อ
<laughs> ซื้อแซ่บ
เออ
แพงอยู่เนาะ
แล้วก็หิวข้าวเอามากล้วยสามหน่วย
มากล้วย <laughs> อิ่มบุญทั้งอิ่มท้องนำเนาะทุกคนเดี๋ยวเราก็สิกลับแล้วบัดนี้นะ
เออ แม่น
วัดก็ประมาณนี้แหละทุกคนบรรยากาศเนาะ
มื้อนี้ก็มาเอาบุญมาฝากพี่ๆ เอฟ ซีนำเด้อเนาะก็
แม่น ถ้าเป็นไผเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภมีแต่ความ
บุญค้ำนำสู่ทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
แม่น บ๊ายบาย